สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพา ทุกคนมารับชมหน่อไม้ไผ่ตงกันนะคะ หน่อไม้ไผ่ตงมีความหมายคืออ้อยที่เป็นกอคล้ายต้นไม้ ไผ่สกุลนี้มีขนาดใหญ่นิยมปลูกเพื่อการบริโภคหน่อ ไผ่ตงเป็นไผ่ประเภทเงา มีกอขนาดใหญ่สูง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ประโยชน์ของไผ่ตงมีดังนี้ค่ะ ลำต้นใช้ในการก่อสร้าง เป็นวัสดุในการทำเฟอร์นิเจอร์ เครื่องจักสาน และเครื่องดนตรี หน่อนิยมมาบริโภคเพื่อเป็นอาหาร น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้เลยนะคะ